สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะโบวี่มาอยู่เป็นเพื่อนคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ และคลิปนี้ก็จะเปิดไพ่นะคะโบวี่มีโบวี่มีกองไพ่หนึ่งกองนะคะ ก็คือกองนี้นะคะ อยากให้คุณมองที่สัญลักษณ์ก่อนนะคะ มองที่สัญลักษณ์สี่สัญลักษณ์นี้ก่อน ก็คือผู้หญิงใส่หมวกนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ที่หนึ่งนะคะ สัญลักษณ์ที่สองคือผู้หญิงคนนี้นะคะ ใส่หมวกคนนี้ สัญลักษณ์ที่สามคือผู้หญิงคนนี้ และสัญลักษณ์ที่สี่คือผู้หญิงคนนี้นะคะ คลิปนี้มาในหัวข้อที่ว่าหลังจากที่คุณ self quarantine self quarantine คือการอยู่บ้านนะคะ เพื่ออาจจะเพื่อกักตัวก็ได้ หรือเพื่อที่จะหยุดเชื้อนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ หรือเป็นการ work from home เนี่ย คุณจะโชคดีเรื่องอะไรนะคะ หลังจากนี้นะคะ หลังจากนี้ หลังจาก self quarantine หลังจากอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วนะคะ เมื่อเปิดนะคะ อีราใหม่ออกมาเปิด เป็นการได้เดินทางใช้ชีวิตปกติอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คุณจะโชคดีเรื่องอะไรนะคะ โดยเลือกสัญลักษณ์จากสี่สัญลักษณ์ข้างหน้านี้นะคะ ตอนนี้ขอให้คุณหลับตาทำสมาธินะคะ ก่อนนะคะ แล้วถามเทวดาประจำตัวคุณว่า หลังจากนี้คุณจะโชคดีเรื่องอะไรนะคะ เอาละค่ะ ลืมตานะคะ มองมาที่สี่สัญลักษณ์นี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลือกสัญลักษณ์ที่คุณชอบก่อนค่ะ เอาละค่ะ เมื่อคุณเลือกได้นะคะ โบวิจะขอสับไพ่นะคะ ตรงนี้นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้ววางไปที่สัญลักษณ์นะคะ โบวิขอสับกลีบไพ่หนึ่งครั้งนะคะ โบวีขอสับไพ่นะคะ เป็นสองกองหนึ่งครั้งนะคะ โอเค โบวีขอกรีดไพ่หนึ่งครั้งนะคะ และขอสับไพ่ต่ออีกนะคะ จากนั้นโบวีจะขอตัดไพ่เป็นสองกองครั้งสุดท้ายและเลือกไพ่เลยนะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่งค่ะ สำหรับคนกองที่สอง สำหรับคนกองที่สาม และสำหรับคนกองสุดท้ายกองที่สี่นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งก่อนคือผู้หญิงคนนี้นะคะ คุณจะโชคดีเรื่องอะไรหลังจากนี้นะคะ คุณจะโชคดีเรื่องเงินค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นเงินมากมายเท่าไหร่นะคะ แต่คุณนะคะอาจจะได้เงินเล็กเงินน้อยและความโชคดีมานะคะ หลังจากที่คุณนะคะ self quarantine แล้วนะคะ ไม่ว่าไม่ใช่ว่าชีวิตเนี้ยมันจะมีในด้านที่แบบเป็นด้านลบเสมอไป การอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย มันบางทีมันอาจจะไม่ได้เฉยจริงก็ได้ บางทีคุณอาจจะค้นพบตัวตนของคุณในอีกแง่มุมนะคะ คือคนคนที่ไม่เคยนั่งวิปัสสนาก็ได้นั่งวิปัสสนา พอคุณพ้นจากภาวะที่จะต้องอยู่นิ่งๆแล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่สงบมากขึ้น ใจเย็นขึ้น ค้นพบในแง่มุมดีๆในเชิงปัญญาของคุณมากขึ้นนะคะ ทุกคนล้วนมีข้อดีนะคะ และในสถานการณ์นี้สถานการณ์ที่เลวร้ายใช่ว่ามันจะไม่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ไม่จริงนะคะ ทุกสถานการณ์มีสิ่งดีเกิดขึ้นได้หมดเลยนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณจะได้เจอในหลังจาก self quarantine หลังจากที่กักตัวเองหรือว่าพ้นภาวะต้องอยู่นิ่งๆนะคะ อยู่บ้านหรือว่า work from home แล้วคุณจะมีโชคนะคะ ในเรื่องของเงินทองด้วยค่ะ ขอให้คนกองที่หนึ่งนะคะ โชคดีไม่เจ็บไม่จนนะคะ รวยๆเฮงๆกันไปค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็คือสัญลักษณ์อันนี้นะคะ คนที่เลือกกล่องที่สองอือฮึอุ๊ยขอโทษค่ะอ่ะล่วงนิดนึงอ่ะคุณจะโชคดีเรื่องอะไรคะ คุณจะโชคดีเรื่องการเดินทางค่ะ แสดงว่าระหว่างนี้คุณคิดถึงเรื่องเที่ยวอยู่หรือเปล่า <laughs> ถ้าคิดถึงอยู่คุณก็จะโชคดีค่ะ คนที่มีแผนว่าจะไปศึกษาต่อต่างประเทศคุณก็จะได้ไปนะคะ แต่อาจจะเอ่ออาจไปสักระยะหนึ่งคือไปไม่ได้นานนะคะ อาจจะเป็น short course หรือว่าไปในประเทศใกล้ๆ แต่ถามว่าได้ไปเที่ยวไหม ได้เดินทางไหม ได้ไปศึกษาต่อไหม คำตอบคือได้นะคะ ได้นะ แล้วสำหรับคนที่มีแผนการศึกษาและกังวลอยู่เนี่ย ยังไม่ต้องกังวลในช่วงนี้นะคะ ให้คุณวางแผนให้ดีไปก่อนนะคะ อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ โรค โรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มันเริ่มได้ขึ้นแล้วมันก็ต้องมีทางแก้ทุกปัญหามีทางแก้ แล้วก็ระหว่างนี้โบวี่อยากให้คุณมองมองเป็นเรื่องที่คุณจะได้เตรียมพร้อม จะได้เตรียมตัวอย่างเต็มที่ ได้วางแผนอย่างแน่นอน อย่างชัวร์ๆว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร แล้วระหว่างนี้ค่ะ คุณสามารถไตร่ตรองว่าคุณควรที่จะจัดการอะไรกับชีวิตเพื่อเพื่อหลังจากที่เดินทางแล้วเนี่ย คุณจะได้ไม่ต้องมาห่วง อันนี้ดีกว่านะคะ คือ เรียกว่าทำให้คุณอะมีเวลา คิดรอบคอบมากขึ้นนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมมากขึ้นนะคะ เตรียมตัวเองมากขึ้น ถ้าคุณยังไม่ได้เรื่องภาษาช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีในการที่คุณจะเรียนรู้เรื่องภาษาให้ดีก่อนที่จะเดินทางเตรียมตัวไปนะคะ ถามว่าคุณจะโชคดีเรื่องอะไร กองที่สองนะคะ จะโชคดีในเรื่องของการเดินทางค่ะ โอเคนะคะ ขอให้นะคะคุณโชคดีจริงๆ แล้วก็มีความสุข แล้วก็มีความพร้อม แล้วก็เดินทางอย่างปลอดภัย รวมทั้งไม่มีโรคภัยไข้เจ็บด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับคนกองที่สองนะคะอ่ะ มาดูกองที่สามกันสิว่าคุณจะโชคดีเรื่องอะไรนะคะ อืม คุณจะโชคดีในเรื่องของการเดินทางเหมือนกันนี่ ใช่ แล้วก็คุณจะได้เดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยด้วย แล้วเดินทางค่อนข้างไกล แล้วก็เดินทางค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ ไปอยู่ระยะยาวๆเลยนะคะ คือ ถ้าคุณมีแผนที่จะได้เที่ยวหลายที่เนี่ย คำตอบคือได้ทำตามนั้นแน่นอน ระหว่างนี้คุณก็วางแผนไปก่อนค่ะ ว่าจะใช้เงินเท่าไหร่ไปที่ไหนคิดให้รอบคอบก่อนนะคะ หรือคุณรอคอยที่จะให้บริษัทส่งตัวไปทำงานเนี่ย ถามว่าได้ไหม คำตอบคือได้นะคะ ได้ด้วยนะคะ จะเป็นเรื่องของการทำงาน เรื่องของการท่องเที่ยวปกติ หรือในเรื่องของความโชคดีที่ว่ามีการแข่งขันสอบแข่งขันกันขึ้น แล้วต้องเอ่อมีการคัดตัวเพื่อที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศหรือไปทำงานหรือเข้าที่ทำงานใหม่เนี่ย คำตอบคือได้นะคะ คุณจะเป็นผู้ที่ชนะนะ คุณ เป็นคนที่ได้รับเลือกนะคะ ใน ใน เอ่อ สิ่งที่คุณคิดคุณหวังเอาไว้นะคะ โบวี่ก็ขอให้คนกองที่สามนะคะ ระหว่างนี้ก็วางแผนให้ดีไปก่อนนะคะ ให้รอบคอบไปก่อน อะไรที่ยังไม่จัดการให้แล้วเสร็จก็ขอให้จัดการให้แล้วเสร็จในช่วงนี้ เพราะคุณควรที่จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ถือโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีในการวางแผนชีวิต ในการวางแผนอนาคต ในการวางแผนการเดินทางด้วยนะคะ ในสิ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันนิ่งๆเฉยๆ แต่จริงๆแล้วมันกลายเป็น เขาเรียกว่าโอกาสในการที่คุณได้เตรียมความพร้อมมากกว่าค่ะ ขอให้คนกองที่สามนะคะ โชคดีในการเดินทาง เดินทางปลอดภัย แล้วก็ เอ่อ ปลอด ปราศจากการ เอ่อ เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมที่จะเดินทางค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับคนกองที่สามนะคะ เราไปดูนะคะ กองสุดท้ายกันว่า นะคะ หลังจากนี้คุณจะโชคดีในเรื่องอะไรนะคะ คุณจะโชคดีในเรื่องของการสื่อสารค่ะ อ่า หลังจากที่คุณแบบคิดถึงใครหรือว่าไม่ได้คุยกับใครมานาน หรือว่าคุณกำลังรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วเขา เขาอยากจะคุยกับเราต่อไหม เพราะว่าเราก็หายไประยะหนึ่งเลย เขาก็หายไประยะหนึ่ง แล้วเราก็ไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆเลย มันมีอุปสรรคไหม คำตอบคือไม่ค่ะ คุณจะโชคดีในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารในเรื่องของการทำงาน การสื่อสารในเรื่องของ เอ่อ การใช้ชีวิตทั่วๆไป การเดิน เอ่อ การสื่อสารในเรื่องของความรู้สึกความรัก การสื่อสารสำหรับคนคุยนะคะ หรือใครที่เป็นเซลล์ค่ะ แล้วต้องขายของ เรียกว่าช่วงนี้คุณมีวาทะค่อนข้างจะดีเป็นพิเศษ แล้วก็โบวี่คิดว่าคุณอาจจะโชคดีตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไป เพราะว่าคุณสามารถขายได้ออนไลน์นะคะ ได้มากขึ้น แล้วก็คุณอาจจะใช้แบบ เอ่อ เป็น เอ่อ เชิง conference ในการขาย หรือว่าจะไลฟ์สด หรือว่าจะอะไร วีบอกได้เลยว่าคุณจะโชคดีมากนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารคำพูด ในช่วงนี้คุณพูดอะไร คุณก็จะดูน่าเชื่อถือ น่าฟัง น่าแบบ น่าซื้อ น่าหา น่ามั่นใจ น่าคบไปซะทั้งหมดเลยนะคะ หลายๆหน้าเลยนะ เพราะฉะนั้น ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ในการที่จะทำให้ตัวคุณเองนะคะ เอ่อ เป็นคนที่แบบ เอ่อ จะบอกว่าไง มืออาชีพ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้น โบวี่มองว่านี่คือ นี่คือการพลิกวิกฤตนะคะ ให้เป็นโอกาสได้สำหรับคุณได้อย่างง่ายดายเลย ในเรื่องของการใช้คำพูดวาทะ แล้วก็การสื่อสารที่ดีนะคะ ขอให้คนกองที่สี่โชคดี แล้วก็ปลอดภัยค่ะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จน รวยๆเฮงๆกันไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โบวี่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ มากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องอยู่บ้านนะคะ หรือว่า work from home เนี่ย ช่วงนี้จะเป็นโอกาสนะคะ ที่ทำให้คุณได้ เก็บงานนะคะ ที่ยังทำไม่สำเร็จ หรือว่าโครงการที่แค่คิดเอาไว้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำ ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วค่ะ ที่คุณจะได้เตรียมพร้อมทำทุกอย่างในชีวิตนะคะ ให้สม ให้สำเร็จดังที่หวังหรือวางเอาไว้ วางแผนเอาไว้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ โบวี่คงต้องลาไปก่อนนะคะ บาย สวัสดีค่ะ